Suitcase ใบแรกที่เราจะมาเปิดกันเนาะก็คือใบนี้เป็นใบเล็กที่เรา ใช้เข็นขึ้นเครื่องก็คือเป็น carry on นั่นเอง ก็คือเป็นของ Rimowa นะทุกคนแต่ว่าเป็นรุ่นแบบเก่าแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าซื้อมานานแล้วแล้วก็ใช้แบบสมบุกสมบันใช้เยอะใช้นาน อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนน่าจะรุ่นแบบคลาสสิกของเขาอะที่แบบมันจะเป็นเงินอะไรเงี้ยเนาะทุกคน
แต่ที่เป็นแบบเหมือนเป็นอลูเนี้ยมีความหนักประมาณนึงอยู่แล้วด้วย weight มันอะไรเงี้ยถ้าแบบcarry on ต้องชั่งอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่รอดไม่ work เนาะแต่ว่าชอบที่สุดคือล้อมันแบบมันดีทุกคนน่าจะเคยได้ยินรีวิวอะแล้วมันก็จะเป็นล็อกแบบนี้นะของเรามันไม่ใช่ซิปนะจะเป็นล็อกอย่างนี้
โอเคก็ในส่วนของของที่อยู่ใน luggage นะ ก็มีประมาณนึงก็คืออันเริ่มอันแรกก็คือเป็นถุง vacuum ที่มีเสื้ออันนี้น่าจะ เป็นโค้ทอยู่ในนั้น แต่มันไม่ได้มีแค่โค้ทก็คือมันมีแจ็คเก็ตตัวนี้ด้วยแต่ว่าเราเอาออกไปใช้ก่อนแล้ว เนาะก็คือมี2ตัว แล้วก็มีถุงอันนี้ซึ่งมีแบบ trench coat อะไรอย่างนี้กระติกน้ำ มีกล่องอาหาร1ใบ มีช้อนส้อมมีด
เอาไว้ใช้แบบในวันแรกๆเผื่อแบบเรายังไม่ได้ของจาก storage นั่นเองเนาะเอาไว้แบบประทังชีวิตใดๆ
รองเท้า Chanel
ที่แบบสภาพมันบูบี้มาก
สำลี pouch อันนี้ก็คือจะเป็นเมคอัพทั้งหมดที่แบบจะเอามาอะไรเงี้ย ที่ชาร์จคอมอยู่ในนี้หมดเลย ถุงที่ใส่เคสโทรศัพท์ ที่แบบเอามาอะไรเงี้ยแล้วมีหวี
หวีแล้วสวยแล้วหวีก็สวยด้วย อันนี้ Tangle Teezer
อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด ที่เอามาเอาไว้แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีถุงนี้ ที่มีแว่น Ray-Ban อยู่ในนั้นแว่นกันแดดแล้วก็มี จิวเวลรี่
ขอเปิดดูแว่นก่อนนะคะ ขอดูสภาพกล่องแล้วแบบมันไม่ได้เลยแกมันบูบี้มากเฮ้ยสภาพแว่นฉันจะรอดไหมนะ แว่นฉันยังอยู่ดีคงกระพันอยู่ได้รอดอยู่
ก็ถุง vacuum อีกอันหนึ่งมี laundry net ถุงเอาไว้ช้อปปิ้งหนึ่ง นี่ก็คือทุกอย่างใน luggage carry on ของเรานะ moving on to suitcase หลักนั่นเองก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างของมันจุกของมันหนักมาก นี่ก็คือ suitcase ใหญ่ที่เราเอามานะเราเอามาใบเดียว คือแค่ใบเดียวฉันก็ไม่ไหวแล้ว ฉันแบกไม่ไหวแล้ว อันนี้น้ำหนักประมาณ 25 โลนะทุกคน เดี๋ยวมาเปิดให้ทุกคนดูว่ามีอะไรในนี้บ้าง อันนี้เป็นของ Samsonite เนอะ
คือตัวเนี้ยวัสดุอะไรเงี้ยค่อนข้างเบาเลยเนาะเราก็สามารถแบบจุของได้ประมาณหนึ่งเลยแบบว่าไม่ต้องมาห่วงเรื่องน้ำหนักของกระเป๋า add on อะไรเงี้ย
นี่ก็คือของที่อยู่ในกระเป๋าเรานะจ๊ะ เดี๋ยวไปเปิดตรงนู้นให้ดู แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็น AirTag น่ารักมากอยากนำเสนอทุกคน แล้วแบบที่ห้อยคือน่ารักอะ อ่ะทุกคนเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกัน ตรงเนี้ย คือเป็นแบบหลักๆ main แล้วก็ของเยอะที่สุด เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่เราเอามา น่ารักมาก แล้วก็มีเสื้อผ้า ตรงนี้ มีกระเป๋าใบหนึ่ง ที่ในนี้ เป็นพวกคอนแทคเลนส์ ประหลอด ที่วัดออกซิเจน แล้วก็มีเคสคอนแทคเลนส์ตรงนี้นิดหน่อย ประมาณนี้ เสื้อผ้าคือหลักๆฝั่งนี้ทั้งหมดเป็นเสื้อผ้าหมดเลย แล้วก็มีอันนี้เป็นที่ชั่งกระเป๋า มีผ้าอนามัยซ่อนอยู่หลายๆที่นะทุกคน มีน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เราเอามาด้วย แต่ว่าจริงๆที่เมืองนอกมันก็มีนะจ๊ะ มีอันนี้เป็นถุงยาทั้งหมด ยาทั้งหมดของเราอยู่ในนี้นะจ๊ะ มีพวกยาดมยาหม่องอะไรทุกอย่างหมด มีpencil case ตรงนี้หนึ่ง มี scarf อันนี้เป็น scarf อันนี้เป็นพวกเสื้อในกางเกงในอย่างนี้อยู่ในนี้ อันนี้เป็นพวกผงโลโบอะไรอย่างนี้ต่างๆ อันนี้เป็นถุงอีเกียอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้าหมดเลย นี่ผ้าขนหนู มาถึงโซนต่อมาที่แบบของแน่นมาก เอามาทุกอย่าง ขนบ้านมาทั้งบ้านนะคะ อันนี้อันแรกเป็นเสื้อที่แบบเอาไว้กันกระแทกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมาม่าอยู่ตรงนี้เนาะ มาม่ามาม่า มีถุงมือกับ beanie แล้วก็มีรองเท้าบูท ข้างในนั้นอีกเนาะ เป็นรองเท้าบูท แล้วก็ในรองเท้าบูทมีถุงเท้า ต่อมาตรงนี้เป็นโจ๊ก แล้วก็แบบพวกซองต่างๆอีกเนาะ อันนี้เป็นปลั๊กพ่วง แล้วก็อะแดปเตอร์ในนี้ อันนี้เป็นครีมหน้าต่างๆ อันนี้เป็นแม็กกี้ ซอสซีฟู้ด
ตรงไหน ตรงรองเท้า
รองเท้าส้นสูง เนาะอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไร เป็นสบู่
เอาไว้ใช้แบบวันแรก มีโพลีเดน มีมาร์กหน้านิดหน่อยในนี้
แปรงแต่งหน้า มีกระเป๋า ใบหนึ่ง
จริงๆรอบนี้เอากระเป๋ามาน้อยมาก
อันนี้ในนี้เป็นแบบสกินแคร์ที่ล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ
กล่องอะน่ารักมาก
ต่อมาก็คือเอาอันนี้มาช่วยจ้า น้ำยาล้างเมคอัพ
ตัวนี้ใช้ดีอะทุกคน แนะนำยี่ห้อ b f e s t a นะคะ มีผงปรุงต่างๆ ไม่หมดสักทีเอามาเยอะไปไหม แล้วนี้ก็คือผ้าอนามัยอีกทุกคน
พร้อมกับแมส แล้วก็คือไม่อยากเปิดแล้ว แล้วก็มีตรงเนี้ยเป็นยางมัดผมนิดหน่อย แล้วในนี้ก็มีแบบ ice pack อะไรอย่างงี้นิดนึง นี่คือทั้งหมด โอเคทุกคนก็เปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูเรียบร้อยหมดแล้วทั้งหมด 4 ใบเลยนะจ๊ะ ก็จุกจุกหวังว่าจะแบบมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคน ทุกคนอาจจะได้ไอเดียว่าแบบฉันควรเอาไปบ้าง หรือฉันไม่ควรเอาไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็นี่เป็นปีสุดท้ายของเราแล้วเนาะ เราก็จะแบบมาทำคลิปอัปเดต พาไปนู่นพาไปนี่ทำนู่นทำนี่แบบเวอร์ชันนักเรียนอังกฤษ นักเรียนนอกให้ดูกันอีก อย่าลืมนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย